สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผู้จัดการหนึ่งนะครับก็ เดินทางมาถึงอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ นะครับ บางครั้งนะครับเวลาเราเข้าเนี่ยผ่านประตูเขาใหญ่มาแล้วนะครับก่อนจะขึ้นเขาใหญ่เนี่ยให้สังเกตนะครับขวามือของท่านนะครับจะมี นะครับ เจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับหรือว่าศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่อยู่ที่นี่นะครับ ทุกๆครั้งนะครับที่ผู้จัดการหนึ่งเดินทางมาผ่านเส้นทางนี้นะครับก็ต้องมาขอขมาขอพรเพื่อให้ เจ้าพ่อเขาใหญ่เนี่ยเปิดทาง นะครับเปิดทางเปิดเส้นทางให้เดินทางปลอดภัยแคล้วคลาด นะครับ วันนี้ก็ เป็นวันจันทร์นะครับแล้วก็ มีผู้คนประชาชน นะครับเข้ามา เยี่ยมชมนะครับ แล้วก็เข้ามาสักการะกราบไหว้ หลวงพ่อนะครับ นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีร้านนะครับ ดอกไม้นะครับให้ ซื้อพวงมาลัยนะครับเดี๋ยวจะไป นะครับซื้อ บูชาเท่าไหร่ครับ
ดอกไม้ตามศรัทธาค่ะ
อ๋อ
ดอกไม้หยอดตู้ทำบุญได้เลย
แล้วก็พวก อันนี้
อันนี้จ่ายตั้งหากค่ะ
เท่าไหร่ครับ
อันนี้สิบบาทนี้สามสิบบาท
เอาเอาเอานี่ครับ แล้วก็ดอกไม้ก็ตามศรัทธานะครับ
ได้ อันนี้จ่ายต่างหาก
ได้ครับ อ่ะอันนี้ค่า ขอบคุณครับ
ค่ะ
มาครับ ตามผู้จัดการหนึ่งไปนะครับ แล้วทูบทูบเอาตรงไหน อ่ะลืมนะลืมทูบ นี่นะครับ
อันนี้ยายเอา
เดี๋ยววางก่อน อ่ะห้าดอก ขอบคุณครับมีมือกล้องให้ บันทึกคลิปเดี๋ยวไปลง YouTube ครับจุดธูปแล้วนะครับเดี๋ยวก็มาอธิษฐานขอขมานะครับ ขอบคุณมากครับ โอเคขอบคุณตากล้องมากครับ นี่นะครับ ก็เมื่อกี้ขอพรให้เดินทางปลอดภัยนะครับไปที่หมายปลอดภัยกลับบ้านปลอดภัยนะครับ นี่ก็คือเดี๋ยวพาเข้าไปชมด้านในนะครับบางคนยังไม่เคยเข้ามานะครับ นี่นะครับด้านใน นะครับ ก็จะเป็น ศาลนะครับ แบบนี้นะครับ นะครับโปรดติดตามด้วยนะครับเผื่อ เส้นทางต่อไปเราจะได้เจอพี่ช้างพ่อช้างแม่ช้างน้องช้าง นะครับกดติดตามไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ เผื่อว่ามีเฮ นะครับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอให้ ศาลนะครับเจ้าพ่อเขาใหญ่คุ้มครองดูแลทุกท่านตลอดการเดินทาง จงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จคิดหวังประสงค์สิ่งใดขอให้สำเร็จทุกประการสาธุสาธุสาธุสวัสดีครับ